กับพี่เจครับ มีปะ เนี่ยเป็นเสื้อผ้า ก็ เอเวนเจอร์อยู่นี่ เอเวนเจอร์ <laughs> พี่เจชอบเอเวนเจอร์ว้าวว้าวว้าว This is Spider-Man This is Spider-Man สุดยอดไปเลยครับ This is Spider-Man ก็ Spider-Man เนาะเสื้อสวยมาก เสื้อสวยมากๆเลยทุกคน นี่ก็เซนนิเซอร์ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอันนี้ก็ซันจิโร่ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม อันนี้เป็นอะไร ว้าวว้าวเอเวนเจอร์ครับตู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  ตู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 นี่ก็เอเวนเจอร์เนาะเอเวนเจอร์ พาเดินเล่นห้างกันทุกคน นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับทุกคนก็มาอุดหนุนมาช้อปปิ้งได้นะครับอยู่ที่บิ๊กซี2จังหวัดฉะเชิงเทราครับนี่ก็เป็นโซน โซน kids นะครับนี่ก็เป็นแบบโซน kids เนาะ ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของโซนเด็กๆนะครับโซนเด็กๆโซนนี้เลย มีผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วก็เป็นของ อันนี้โซน baby ครับโซน baby ครับก็มีครับนี่อันนี้ไว้ที่รองเนาะ รอง สวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีอันนี้ก็ของโซน baby ทั้งโซนเลย โอเค เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า สปอร์ตครับนี่ก็แนวสปอร์ต นี่ก็โซน baby เนาะก็เป็น นี่ครับของเล่นของเด็กๆของน้องๆหนูๆเนาะ ว้าว ดีดีฟิต <laughs> เดอะฟิต บัตเตอร์ฟลาย นะ อันนี้ก็เป็น เป็นเสือปะ tiger tiger น้อยก็ butterfly อันนี้ก็ดีดี crocodile crocodile จระเข้นั่นเองทุกคน butterfly butterfly fish the fish The fish the octopus เนี่ย the fish ปลาทอง ก็เป็นโซนเด็กเนาะโซน kids อือฮึอือฮึ ก็เป็นโซน kids นี่ก็เป็น นม จุกนมนะครับ อันนี้อะไร เปนะ นิ่มๆ นี่นะเต้นไม่กินแล้วแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปลุยต่อ ขนมไหม ไปดูขนมกันดีกว่าปะกินขนมกันดีกว่าทุกคน สปอร์ตเนาะนี่ก็เป็นโซนสปอร์ต เป็นเสื้อสปอร์ตครับ สบายสบายนิ่มๆไทยแลนด์ครับ Thailand Welcome to Thailand ครับ Thailand เนาะ ก็ดีๆ Thailand from Thailand Welcome to Thailand นะครับ ตอนนี้ก็เป็นออกแนวสปอร์ต สปอร์ต สปอร์ต ไอ้ FBT Welcome to Thailand FBT ครับผมว่าเป็นโซนสปอร์ตของ FBT ว้าว ไปหาขนมกินกันดีกว่าทุกคน สวัสดีครับ สวัสดี Hello Hello everyone my name is Jay for the channel Ji Family.